ขอให้พระธาตุ
จากเคยตั้งใจให้เรื่องราวส่วนหนึ่งในละครเพลงรักสองฝั่งโขงเกิดขึ้นในประเทศลาวแต่เนื้อหาบางส่วนกลับสร้างความไม่สบายใจให้กับเพื่อนบ้าน
เป็นพยานความฮักของเราสองคน เราสิฮัก และก็ซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไป
จนต้องระงับการออกอากาศก่อนกลับไปแก้ไขบทและถ่ายซ่อม
เราสิรัก และซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไป
โดยเปลี่ยนเนื้อหาที่เกิดขึ้นในประเทศลาวให้เป็นภาคอีสานของประเทศไทย และเปลี่ยนชื่อเรื่องเป็นเพลงรักริมฝั่งโขง คือตัวอย่างสื่อบันเทิงที่หวังทำหน้าที่เชื่อมสัมพันธ์ แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นดังตั้งใจ เหตุเพราะยังขาดความเข้าใจในเพื่อนบ้าน วงเสวนาบ้านใกล้เรือนเคียง รู้เขาเพื่อก้าวข้ามอดีต เน้นกลุ่มเพื่อนบ้านใกล้อย่างไทย ลาว พม่า กัมพูชา และเวียดนาม สะท้อนปัญหาที่อาจเป็นอุปสรรคต่อการรวมกลุ่มประชาคมอาเซียนในอีก สาม ปีข้างหน้า
ที่ล่าอาณานิคม
มันน่าเสียดายสื่อไทยเนี่ยควรจะมองเพื่อนบ้านในแง่ศักยภาพ ฉะนั้นมันต้องมีความเข้าใจประเทศเพื่อนบ้าน โดยองค์คาพยพทั้งหมด มันไม่ใช่เข้าใจเพียงแต่การค้าชายแดนหรือการเมือง หรือดนตรีแต่ฟุตบอลซีเกมอะไรไม่ใช่ มันจะต้องเข้าใจทั้งหมดเลย บูรณาการถึงจะรู้ว่าศักยภาพความเป็นมาทั้งทางด้านประวัติศาสตร์แล้วจะส่งผลอย่างไรต่ออนาคตไอ้นี่สำคัญ ฉะนั้นจำเป็นที่จะต้องมีความเข้าใจใหม่ ไม่ฉะนั้นเราก็ยังติดแงกอยู่ดูหนังชอบหนังอย่างนี้ก็คิดว่าเราเป็นอย่างนี้ ดูหนังเรื่องนี้ก็คิดว่าพม่าเป็นอย่างนี้
เออเราอาจจะมองเฉพาะภาพที่เราเห็นตรงหน้ามันคงจะไม่ ไม่อะไรไม่ไม่หมดนะฮะต้องเข้าใจถึง ที่มาที่ไปหรือว่าบริบทหรือว่าภูมิหลังของของเรื่องราวเหล่านั้นด้วย นี่เป็นสิ่งที่ ต้องเข้าใจนะครับอันนี้หมายถึงเรื่องของ หน้าที่ก็คือว่า หน้าที่หนึ่งก็คือว่า เอ่อเสนอความเป็นจริงที่สองคือ ต้องสร้างความเข้าใจที่ดีต่อกันนะครับ
สิบห้าปี ที่อโยธยาต้องตกเป็นเมืองขึ้นหงสา
ในแบบเรียนประวัติศาสตร์ของไทยพม่าคือข้าศึกสำคัญ
สิบห้าปี
และวีรกรรมสมเด็จพระนเรศวรคือความภาคภูมิที่ถูกถ่ายทอด
ที่ต้องทน ห้าปี
ไม่เพียงผ่านตำราเรียน แต่ยังอยู่ในรูปแบบสื่อบันเทิงที่ผลิตซ้ำครั้งแล้วครั้งเล่า
ก้มหน้า
ขณะที่พม่ากลับมีมุมมองต่อเรื่องนี้แตกต่าง ตรงข้ามกับกัมพูชาที่มองว่าไทยคือผู้รุกราน ความทรงจำในอดีตถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือสร้างชาติอยู่บ่อยๆ พร้อมกับรอยบาดแผลที่เกิดจากความไม่เข้าใจ
จริงแล้วมันเป็นเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องความทรงจำเรื่องอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นเรื่องของ ไอ้ความสนใจเฉพาะกลุ่ม แต่ว่าถ้าเอามาทำงานเป็นทางงานทางการเมืองก็ปลุกระดมอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือเป็นการใช้ประวัติศาสตร์ที่ผิด เพราะประวัติศาสตร์นี่มันจริงๆเขาสอนให้คิดวิเคราะห์ อย่างกรณีประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยเราต้องคิดวิเคราะห์มากขึ้นประวัติศาสตร์เพื่อนบ้านก็เหมือนกันเราไม่ใช่อ่านประวัติศาสตร์เขาเพื่อหาความจริงแต่ว่าอยากให้รู้ว่าเขามีความทรงจำอย่างไรเขาจำเรื่องอะไรของเขาแล้วมันจะได้เข้าใจ ในเรื่องของมโนทัศน์ความคิดของประเทศที่เราไปคบค้าเขาด้วย
เรื่องราวทางประวัติศาสตร์เหล่านี้นะครับมีการนำมา นำเสนอใหม่นะครับมีการนำมาตอกย้ำผ่าน แบบเรียนประวัติศาสตร์นะครับผ่านสื่อต่างๆซึ่งเขาก็ยังมีอยู่เพราะว่าเราต้องไม่ยึดติดกับภาพภาพลักษณ์ของประเทศเพื่อนบ้านแบบเก่าๆที่เราเรายึดติดมาสามสิบกว่าปีแล้วเราต้องสลัดภาพเหล่านั้นทิ้งแล้วไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นภาพที่หลอกหลอนเราแล้วก็ทำให้เราเข้าใจประเทศเพื่อนบ้านผิดไปจากสิ่งที่ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
ปัจจุบันวัฒนธรรมบันเทิงไม่เพียงเป็นเครื่องมือกระชับความสัมพันธ์ แต่ยังสะท้อนให้เห็นความเป็นไปในแต่ละประเทศ การเรียนรู้ที่มาและประวัติศาสตร์ รวมถึงวัฒนธรรมของเพื่อนบ้านอย่างเข้าใจ นอกจากจะสร้างความรู้สึกดีที่มีต่อกัน ยังเป็นรากฐานสำคัญช่วยให้อาเซียนแข็งแกร่งต่อไปในอนาคต
สายตา ที่แน่